ตำนาน Nang Kwak เป็นที่ทราบกันดีว่า Nang Kwak คือรูปปั้นที่มักถูกวางไว้หน้าร้าน พ่อค้าแม่ขายมีไว้เพื่อกราบไหว้บูชา โดยหวังให้กิจการค้าของตนเจริญรุ่งเรือง โดย Nang Kwak มีชื่อจริงว่า สุภาวดี มีบิดาชื่อ สุจิตพราหมณ์ ส่วนมารดาชื่อ สุมนทา นางสุภาวดีเป็นคนเมืองมัชชิกาสัน ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองสาวัตถี ครอบครัวของนางมีอาชีพทำมาค้าขาย ต่อมาสุจิตพราหมณ์ผู้เป็นพ่อต้องการจะขยายกิจการ จึงไปซื้อเกวียนมาหนึ่งเล่ม และสินค้าไปขึ้นเกวียนเพื่อไปเร่ขายตามถิ่นต่างๆ ซึ่งนางสุภาวดีก็ขออนุญาตบิดาเดินทางตามไปด้วยในบางครั้ง เพื่อหวังเที่ยวชมสถานที่ต่างๆระหว่างการค้าขาย ระหว่างการเดินทางไปค้าขาย นางสุภาวดีได้พบกับพระกัสสปเถระเจ้า ผู้เป็นอริยสงฆ์ เมื่อนางได้รับฟังธรรมเทศนาจากพระกัสสปเถระเจ้าแล้ว พระกัสสปเถระเจ้าก็ได้กำหนดจิต อันเป็นอำนาจจิตพระอรหันต์ ประสิทธิ์ประสาทพร ให้ครอบครัวของนางสุภาวดีในทุกครั้ง ที่นางได้มีโอกาสไปฟังธรรม ต่อมานางสุภาวดีได้เดินทางติดตามบิดาของตนไปทำการค้าอีก และได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระอริยสงฆ์นามว่า พระศิวลีเถระเจ้า ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ จึงทำให้นางสุภาวดีมีความรู้แตกฉานในหลักธรรมต่างๆ และเนื่องจากพระศิวลีเป็นผู้มีชีวิตอัศจรรย์กว่าพระสงฆ์อื่น กล่าวคือ ท่านอาศัยอยู่ในครรภ์มารดายาวนานถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือน และเมื่อคลอดออกมา ก็พร้อมไปด้วยวาสนาและบารมีที่ติดตัวมากับวิญญาณธาตุของท่าน พระศิวลีท่านจึงเป็นผู้ที่มีลาภสักการบูชามาหาท่านตลอดในทุกคราวที่ต้องการ และเมื่อนางสุภาวดีมาฟังธรรมบ่อยครั้งด้วยความตั้งใจ พระศิวลีเถระเจ้าจึงได้กำหนดกุศลจิต ประสาทพรให้แก่ครอบครัวของนางสุภาวดี เมื่อจิตของนางสุภาวดีได้รับการประสาทพรจากพระอรหันต์ถึงสององค์ว่า ขอให้เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง จากการค้าขายสินค้าต่างๆสมความปรารถนาเถิด จึงส่งผลให้บิดาทำการค้าเจริญรุ่งเรือง และได้กำไรอย่างไม่เคยขาดทุน เมื่อบิดารู้ว่า นางสุภาวดี คือต้นเหตุแห่งความเป็นมงคลนี้ และเป็นผู้ที่ทำให้ครอบครัวมีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย จนในที่สุดได้กลายเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยระดับมหาเศรษฐี พรั่งพร้อมด้วยเงินทอง และกองเกวียนสินค้ามากมาย เทียบเท่ากับธนัญชัยเศรษฐี ผู้ซึ่งเป็นบิดาของนางวิสาขาแห่งแคว้นโกศล บิดาของนางสุภาวดีจึงได้หมั่นฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า และปฏิบัติธรรมด้วยความศรัทธาสืบมา เมื่อนางสุภาวดีสิ้นชีวิตลง ชาวบ้านจึงปั้นรูปปั้นของแม่นางสุภาวดีขึ้น เพื่อไว้บูชาขอให้การค้ารุ่งเรือง ความเชื่อเรื่องนี้ได้ถูกแพร่หลายข้ามประเทศเข้ามายังสุวรรณภูมิ และยังคงเป็นความเชื่อที่พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายยังคงศรัทธาสืบมาจนถึงทุกวันนี้